โอเค
พร้อมไหมคะ
เริ่มเริ่มเลยไหมครับ
พร้อมไหม เริ่มแล้วนะ
โอเคพี่พี่สวัสดีนะคร
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ับสวัสดีครั
ับ
บ สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
นี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับ โทมัสครับ
สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับ JamesSu ครับ
อืม
โอเควันนี้ได้มาร่วมงานวันนี้เป็นรู้สึกยังไงบ้างคะเจอแบบนักบาสแบบตัวตึงแบบจริงจังทั้งนั้น
โอ้
อืมตื่นตื่นเต้นมากๆเลยครับ
เลย
แล้วก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน three fight three Basketball ครับ ก็เป็นรู้สึกเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่พวกเราแบบได้มาเล่นบาสแล้วมาได้โชว์ศักยภาพ
อืม
การเลี้ยงบาสเดาะบาสชูตบาสให้กับพี่ๆทุกคนได้ดูครับ
ครับผม
ใช่นัทเองก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ครับเพราะว่าในรายการนี้คือหูมีแต่พี่ๆนักกีฬาทั้งพี่นักกีฬาในวงการก็คือตัวตึงกันแล้วนะครับเรายังมีนักกีฬาทีมชาติเยาวชนอีก
จริง ใช่
บอกเลยว่าได้มาเล่นด้วยกันนี่คือ happy มากๆครับ
ครับ
ก็จะฝึกฝนให้พอฮะ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นกว่าที่คิดเยอะมากๆแบบมากๆเลยเพราะว่าตอนที่เราซ้อมกันเองหรือว่าเราอ่ะคือเราก็มีเล่นด้วยกันบ้างอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วแต่พอ
อืม
มามาเจอไอ้สนามจริงอ่ะทั้งความตื่นเต้นมากๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ยิ่งแบบยิ่งเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยแค่
เออ ใช่ใช่
เราเล่นแค่กี่นาทีเองนะ
หกนาทีทั้ง
หกนาที
โอ้เป็นห้านาทีที่รู้สึกว่ามันยาวนานมากแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่พี่ๆทุกคนนะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นทีม
เกม <laughs> ใช่ครับ
Black หรือทีม White อย่างเงี้ยทุกคนเก่งหมดเลยเก่งมากๆเลยครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากๆเลยครับ
อืม ใช่ นะครับทีม Black ไม่ยอมแพ้หรอกครับ
<laughs>
ถึงจะทีมไว้อยู่ตรงนี้สองคนแต่ทีม Black ก็จะสู้ครับสู้อยู่ดีอ่า
เก่งมากแล้วเก่งมากแล้วครับผม
ใช่
เก่งแล้วกันแล้วปกติแบบเล่นจริงจังหรือแบบเคยมีแข่งอะไรจริงจังมาก่อนไหมคะ
อืม
ครับสำหรับผมนะครับก็ตั้งแต่เริ่มเลยก็คือมีแข่งแบบแข่งกีฬาบาสตอนมัธยมครับแต่
อืม
มาเที่ยว
นั่นคือแบบเป็นเล่นกีฬาสีแล้วก็ไปแข่งเฟชชี่แล้วก็แบบไปแข่งพวกของจุฬาด้วยครับเป็นแบบคณะจุฬาอินเตอร์เกมอะไรพวกนี้ครับตอนที่ผมเรียนอยู่
ได้รางวัลอะไรมาบ้างไหมคะ
กีฬาสีได้เหรียญทองครับแต่ว่าเฟชชี่ไม่ได้เลยเลย <laughs> แต่ว่าได้ได้เหมือนกับว่าตอนนั้นที่ผมอยู่จิ๊บใช่ไหมครับก็แบบได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับแบบตอนนั้นทีมจิ๊บมีอยู่แค่หกคน
อืม
อืม
แล้วคืออีกทีมหนึ่งมีสิบห้าคน
ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย
เขา ไม่ได้เปลี่ยนตัวครับเหนื่อยมาก
อืม
อืมน้องนัทอะ
ครับส่วนนัทเองก็เริ่มเล่นบาสตั้งแต่มัธยมแล้วครับผมก็ตอนนั้นนะอยู่ที่สิงคโปร์นะก็เลยมีโอกาสได้เล่นกับเล่นใน ซี ซี เอ แล้วก็ได้ไปอยู่ในทีมโรงเรียนครับผมใช่มีไปแข่งตามแบบกับโรงเรียนอินเตอร์อื่นๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
เมื่อกี้มีคนจิ๋วแต่ชมจิ๋วแต่แจ๋วเยอะเลยนะ
อืม
อุ้ยจริงเหรอ
แจ๋วมากเก่งมาก
เนี่ยแหละมีกำลังใจในการซ้อมอีกอีกแปดสิบชั่วโมงครับ
อืม
โอ้
ครับผมอันนี้เออไอ้คำถามคืออะไรนะครับ
เคยแบบแข่งอะไรจริงจังมาก่อนไหม
อ๋อเคยแข่ง ก็ตอนสมัยมัธยมก็มีแข่งครับผมแบบว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วก็ตอนที่ช่วงจบมัธยมก็มีแบบว่าเป็นเดินสายครับผมตามงานแบบว่าอย่างเช่นงานสภากาชาดหรือว่างานที่ตามไอ้จังจังหวัดที่เขาแบบจัดขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็แข่งตอนเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งครับแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยจนเนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาแข่งจริงๆอะไรเงี้ยครับใช่
อืมอืม อืม
แล้วแบบแต่ละคนมีฟิตซ้อมอะไรยังไงบ้างไหมคะแบบเดี๋ยวอีกหลายแมตช์ที่จะต้องแบบเจอกับเมีไหม
โอ้ย
โอ้
ครับสำหรับผมนะครับก็คือแบบเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยแบบได้ฝึกวิ่งฝึกกระโดด แล้วก็ไปฟิตเนสก็แบบไปฟิตร่างกายครับทำให้แบบเออตัวเองไม่เหนื่อยตอนที่แข่งครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือว่าผมอะไปลงโปรแกรมขามาทำให้แบบกระโดดสูงขึ้นครับ ก็
อืม
จะช่วยเรื่องแบบกระโดดสูง แล้วก็จะช่วยเรื่องการบาดเจ็บเรื่องขาด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ขาพลิกผิดปกติ
บอก อืม
บ่อยผิดปกติ
อ๋อ
บ่อยปกติ
ครับก็เลยแบบ
พลิกบ่อยผิดปกติ
ใช่ครับพลิกบ่อยกว่าปกติครับ ประมาณว่าแบบเดือนหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งแต่ว่าผมห้ามพูดเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเป็นอีกครับผม
อ๋อมันเป็นเคส
อ๋อ
โอเคครับ
เป็นเคสเป็นเคส
ใช่เคสเป็นเคสครับกลัว
เป็นเคสเป็นเคสอ่า
เข้าใจไหม
ห้ามพูดถึงนะห้ามพูดถึงนะ
ห้ามพูดถึงนะ
อย่ามานะอย่ามานะ
อย่ามานะ
อย่ามา
อย่านะอย่านะ
อย่ามาอีกนะ
ครับก็จะพยายามแบบ
<laughs> อ่า
save ตัวเองให้มากที่สุดครับ
ครับ
อืม
นัดนะคะมีแบบมีแบบเตรียมตัวซ้อมอะไรยัง
นัดล่ะ
อ๋อโหยครับก็ช่วงอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะเริ่มแข่งรายการพอรู้ว่าจะได้เข้ามาในรายการก็มีการซ้อมเลยครับเพราะว่า
ไงไหม
ครับผม
จะต้องเจอแต่คนเก่งๆก็ซ้อมทั้งอาทิตย์ครับผมเมื่อวานก็ซ้อมถึงห้าทุ่มเลยฮะ
อ่า
ฟิตมาก
ใช่ครับก็เล่นเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ ผมโทรไปถามน้องน้องยังซ้อมกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช แบบปกติพวกผมทั้งสามคนก็เป็นคนที่แบบออกกำลังกายกันอยู่แล้วด้วยครับ
่ ใช่ครับส่วนของผมก็จะพูดยังไงดีครับคือเหมือนกับแบบเราก็เล่นอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นบ่อยอะไรเงี้ยแต่พอรู้ว่าจะมีแข่งไอ้รายการก็มีการเล่นที่ค่อนข้างบ่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมีการที่แบบว่าฝึกวิ่งมากขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่ว่า บทเรียนที่ได้จากการแข่งในครั้งนี้ก็คืออาจจะต้องฝึก หายใจให้ดีกว่านี้
เออ ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าพอมันตื่นเต้นมากๆเงี้ยจะชอบลืมหายใจตอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ายิ่งเหนื่อยขึ้นกว่ากว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ โอ้ โอ้แล้วนึกถึงตอนแบบนัดไปเล่นซ้อมกับพี่เจมส์ครับแล้วแบบกำลังจะดวลกันหนึ่งหนึ่งแล้วแบบเดาะบาสอยู่นัดเดาะบาสอยู่พี่เจมส์ก็บอกนัดหายใจก่อนเพราะตอนนั้นนัดแบบหน้าแดงไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
เออ หายใจ หายใจก่อน ไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว
มาก มาก
เออ
คือความแบบว่าคือผมอะเคยพูดกันกับนัทกับโทมัสว่าแบบเฮ้ยเราแบบเราจะได้เจอกันเหรอหรือว่าอะอะไรแบบเนี้ยแล้วใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วคือผมอะเคยแข่งกันกับนัทตอนที่เล่นๆกันอะไรเงี้ยแล้วมาเจอกันในรายการเพราะว่าพวกผมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่คนละทีมกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ เราทั้งได้ลองเป็นทีมเดียวกันแล้วก็แข่งกันเองแล้วครับผม่
ใช เราก็มาเจอกันจริงๆ
แล้วก็เจอกันอีกฮะ
ใช่สนุกมากสนุกมากครับ
ใช่ อืม
แล้วแล้วผลงาน
อ่
อืมครับ
มีอะไรที่แบบ
า
spoil
โอ้ย
เร็ว
เราพูดถึงผลงานที่เพิ่ง
เฮ้ย
on air จบไปเลยไหมครับผม
อ่าได้จบ
นี้สำคัญ
ครับก็
ไปเลย
มากๆเลย
ขอฝากผลงานของ กี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ เป็นผลงานของแบบโทมัสก้อง แล้วก็แบบอูอูเซฟ ตีตีปอตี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 บอบอบอตี
ที่ที่ผม
เรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูก
ครับ
เออ
แล้วก็แบบฝากแพทจิด้วยครับผมก็ฝากนักแสดงกี่หมื่นฟ้าทุกท่านเลยครับ
อ่า
แล้วก็รอติดตามผลงานในอนาคตได้เลย เพราะว่าเดือนนี้ใช่ไหมเดือนกุมภา
อ่
อ่าใช
จะเป็น
าเห็นเขาบอ
่
เดือนที่เสิร์ฟพี่ๆทุกคน
กว่า ที่เสิร์ฟแต่อะไรพิเศษพิเศษ
ใช่ครับคือ
ดูมันดีเสิร์ฟฮะ
ใช่ ใช่ครับก็ถือว่าใช่ครับคือถือว่าเป็นเดือนที่หลายๆคนน่าจะแบบ
ครับ รอ
น่าจะ fulfill สุดๆละ
อ่า
ใช่
ครับ รอแบบรอติดตามได้เลยครับ รอ official ประกาศได้เลย
ใช่ว่าพวกเราจะมีอะไรให้ทุกคนได้เห็นกันบ้างนะครับอืม
พี่ว่าไม่บ้างนะพี่ว่าน่าจะเยอะเลยแหละ
อืม คิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นโอ้ยแต่โอ้ยแต่ไม่พูดดีกว่าเนาะ
เอาแบบว่าเออโอ้โอ้กันว่าเออใช่น่าจะตื่นเต้น อ่าใช่
อืม
ไลองไลอง line
อุ้ย
ใช่
อืม
จะมีหนึ่งในนี้งาน
โอ้
ผม
ผลงานของหนึ่งในนี้หรือเปล่านะ
โอ้ อืม
ผมยังไม่ชัวร์เลยว่ามี line up ไหม
ครับผม
แหมเรา
อืมแต่เรามีไลน์กันอยู่
<laughs> แต่ตลอดเวลาอยู่ก็อยากให้ติดตามครับผมรับรับรับรองว่าน่าจะไม่นานเกินไป
ครับ
แล้วก็ไม่เร็วจนเกินไป
อ่า
อืม
ใช่ฮะประมาณสองเอ้ย
เฮ้ย
ครับ
ตอบ
รอติดตามเลยครับ
อ่าครับนั่นแหละ
สองสองวินาที
ไม่อ่าน่าจะสองสามเดือน
ครับ
พูดเลยพูดเลย ครับผม
เอาเป็นว่าพวกเรามั่วทุกคนรอติดตาม
ได้ครับ
ดูมันดินะครับ
อ่า
ครับฝากฝากพี่ๆนักแสดงดูมันดิทุกท่านด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ขอฝากดูมันดิอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากรายการ
ใช่ครับ
ที ไฟ ที Basketball ด้วยครับผมใช่ก็เดี๋ยวอาจจะได้เจอกับพวกเราอีก
บาสเกตบอล อืม ใช่
เจอกันอีกแน่ทีมแบ็กเหรอฮะเราอะนะ
ต้องเจอแน่ๆพี่พี่ครับพี่พี่พี่โอมช่วยผมด้วยครับ
<laughs> นั่นแหละครับผมสนุกสนุกครับ
อ่า อ่า
โอเคครับ
มีอะไรอีกไหมคะ
โอเคครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะ